อยากรู้มุมมอง พระจันทร์ฉายนิดหนึ่งเนาะคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืน face off กับอาลีฟมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาลีฟ ส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนกับว่าสนุกมากกว่ากันถ้าได้เจอกัน
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ต่อยมันแล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลย ก็มาแล้ว
พระจันทร์ฉายครับพูดถึงความพร้อมครับของต่อย ONE Fight Night สามหกอีกประมาณสองสัปดาห์ความพร้อมตอนนี้ซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็มันเกินร้อยแล้วพี่
เตรียมตัวไฟต์นี้ของนนท์เก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้ครับนนท์
ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดอาทิตย์ครับ
ถือว่านี่เป็น standard ในการเตรียมความพร้อมของนนท์อยู่แล้ว
ก็ จริงๆแล้วความพร้อมผมก็พร้อมตลอดพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับผมอยู่ที่ค่ายตลอด ซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอด
อืม การโคจรครับพี่แบนด้วยพี่
การการเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิมนะครับคนเนี้ยแต่ว่าภาคเนี้ย นนท์ได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็เยอะครับพี่เยอะครับเรามีโค้ชมาใหม่ด้วยครับได้โค้ชมาใหม่ด้วยครับ
เยอะเลย อ่าฮะโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ
คิกบ็อกซิ่งโดยโดยเฉพาะครับ
คิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
นะครับได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งที่แล้วเยอะไหมฮะ
ก็ดูมาตั้งแต่ตอนต่อยเสร็จไปที่แล้วพี่ก็ดูตลอดเพราะว่าดูว่า
ดูเลย
ต่อยเสร็จแล้วเขาข้องใจว่าเขาแพ้อะไรผม
อ่าฮะ
ผมก็เลยมานั่งดูว่า ผมเอาอาวุธเข้าเป้ากี่กี่กี่คะแนนและเขาเข้าเป้ากี่คะแนน
อ่า
เพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ไม่รู้ว่าการให้คะแนนเป็นยังไงเข้าเป้าหรือว่าออกออกอาวุธเยอะ
อือหือ
แต่ถ้าเข้าเป้าผมมั่นใจผมชนะ
อ่าฮะดูแล้วก็ไม่น่าจะมาข้องใจอีกแต่ว่าถ้าข้องใจก็พร้อมจัดให้
ก็ถ้าข้องใจก็เปิด วี อาร์ ดูเลยก็ได้ครับว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแค่นี้
อ่าฮะครับภาคนี้เขาบอกว่า เอ่อภาคสองเนี่ยนะมักจะยากกว่าภาคแรกจริงหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนี้ผมก็คาดเดาไม่ได้เขาคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะยากหรือง่าย ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เขาคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะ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 เขาก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรไปเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมาเหมือนกัน
อ่าฮะ แต่เชื่อว่าเขาแก้แก้เราอ่ะเราก็แก้เขาอ่ะ
เขาก็ต้องแก้เขาก็ต้องแก้เข่ามามาแหละ ใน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 สายตาความคิดของเขาก็ต้องแก้ลูกเข่ามาเพราะนั้นเขาโดนเข่าผมเยอะครับ
อือหือ
ใช่
อืม
เออผลล่าสุดเหมือนว่าทางดิเบล่าเนี่ยชนะ สาม เอ มาแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วนนท์ก็น่าจะดูที่ขอบเวทีเลยป่ะครับ
ใช่ครับวันนั้นไปขอบเวทีครับไปดูเต้าตะวันฉาย
เออมันมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับ ระหว่างจากที่เราเคยชนะเขาแล้วมาจนถึงไฟท์ที่เขาชนะ สาม เอ มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาครับ
ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรพี่ ก็มีหนึ่งสองตัดลำตัวเตะขา แค่นี้ครับเพราะอาวุธมันอาวุธมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วพี่มันมีแค่หมัดเท้าเข่าศอกก็ใช้ไม่ได้
อืม
แต่หลักๆเรื่องเขาคือความคล่องตัว
ณตอนนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งนนท์ยังมีอะไรแบบกังวลไหมสำหรับกติกานี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังวลพี่ ไม่ได้มีอะไรกังวลครับอาจจะ ไม่มีประสบการณ์แค่นี้ครับเพราะประสบการณ์เราน้อยพี่เราต่อยเพียงแค่สองไฟต์เองครับสามไฟต์ครับ
แสดงว่าซ้อมๆไปนี่มันมีเผลอออกออกงัดศอกกันด้วยไหม
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ตัดตัดเลยครับตัดศอกนี่คือตัดไปเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่มีการศอกเตะเป้าไม่มีการศอก
แม้ว่าตอนซ้อมก็ตามทีเนี่ย
ใช่ครับตอนไหนก็ไม่มีครับใช่
เพราะอย่าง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 ไฟต์เนี้ยนนท์คิดว่านนท์ up อะไรขึ้นมาอีกเยอะ ในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่ง
ก็อาจจะเป็น speed ความเร็วครับ การออกอาวุธเป็นชุด ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะฮะน่าจะไฟไฟล่าสุดของนนท์ป่ะฮะเหมือนนนท์จะบอกว่านนท์ลดทำน้ำหนักเยอะมากเป็นไงครับในไฟนี้
ก็ไฟนี้ก็ น้อยอะพี่ไฟนี้ทำหนักน้อยครับ น้อยครับ
ทำเท่าไหร่กับไฟ
เป็นนะครับเจ็ดแปดโลครับ
ก็ยังถือว่าน้อยกว่าที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่า
แต่ว่าตอนยังยังเกินอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนที่เรา ไฟต์กันก่อนที่เรา เราไม่ชกเนี่ยคือเราไม่ได้มีการขยับเราไม่ได้มีการขยับเรามีไปต่างประเทศคือมันไม่ได้ออกกำลังกายตลอดพี่แต่ว่าในไฟต์เนี้ย คือเราอยู่ค่ายเรามีการเตะฟุตบอลซ้อมมวย ตลอดเลยพี่ร่างกายมันเลยเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญอะไรที่ดี ในในหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถามโค้ชครับเพราะว่าผมทำอะไรผมก็ต้องปรึกษาโค้ชตลอดครับ
ตอนตอนนี้ยังยังเกินอยู่เยอะไหมฮะ
ตอนนี้ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่า
ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่าครับกว่าจะต่อยได้ก็อีกนานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ มันก็มันไม่ลงทีเดียวพี่มันก็ไปเรื่อยๆครับ
มันใช้ชาติไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามามาช่วยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อันนี้ถามความเห็นนนท์ครับการสับสวิตช์ จากเดิมต่อยมวยไทยมาต่อยคิกบ็อกซิ่งกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยมวยไทยอะไรสลับกันประมาณนี้
ครับ
มันเป็นปัญหากับเราไหมครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลย
ไม่มีครับ
โอ้คุณค่อนข้างไบเลย
ก็อยากจะมีแบบว่ายกแรกมวยไทยยกสองคิกบ็อกซิ่งยกสามสากลผมได้หมดครับ
เอาอย่างนั้นเลย
เอากติกา mix เลยนะ
ขอให้แยกแยะอย่างเดียวครับ ว่าอยากแบบรวมกันเลยก็ได้ครับยกนี้เป็นนี้ยกสองเป็นแบบมวยไทยยกสามเป็นคิกบ็อกซิ่ง ยกสี่มวยไทยยกห้ามวยสากลเนี่ยผมได้หมดครับ
ดูเหมือนว่าอันนี้ผมถามย้อนกลับไปนะครับในรูปแบบมวยไทยนะครับดูเหมือนว่าในตอนเนี้ยมันมีดาวรุ่งในรูปแบบมวยไทยที่มันน่าสนใจอ่ะหลายคนนะหนึ่งในนั้นเพิ่งได้สัญญารามาดานคุณมีความคิดเห็นต่อนักมวยที่เพิ่งได้สัญญาสดๆร้อนๆคนนี้อย่างไร
คือรามาดานเนี่ยในส่วนตัวผมมองว่าเขาคว้าคว้าสัญญาวันเนี่ยมันก็ โอเคครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ต่อยมันต่อยมันแล้วก็ ไม่เอาเปรียบคนดู ใช่ครับ มันก็สมควรที่เขาจะได้แล้ว
แต่อย่างเราอย่างอย่างอย่างแฟนๆมวยหลายเขามองว่าเออไอเด็กคนนี้มันหนักมากเลยอันนี้เป็นไงครับ
มัน
อาวุธหนักมาก
ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้พี่ว่า
ครับ
นวมเล็กมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วพี่มันไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอน เขาโดนผมผมโดนก็หลับ เขาโดนเขาก็หลับมันโดนโดนแล้วมันก็หล่นทุกคนนะพี่นวมเล็กนะพี่มันไม่เป็นนวมใหญ่นวมแค่สี่ออนเปิดนิ้วอ่ะ
สมมุติถ้าได้เจอกัน
ก็สนุก ก็ยินดีครับ
พอจะคิดว่าเกมจะจบไงครับอย่างอย่างคุณกับรามาดานนะครับ
ก็ต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นนะพี่ บาดแผลอาการนับน็อกต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้วใช่ครับ
ขอให้นายเปลี่ยนแบตเมื่อกี้
คือไอ้ช็อต action ช็อตแจ๋วๆนี่
เป็นแบตสำรองนะ
ได้ดูแน่
ได้ดูแน่นอนพี่ ช็อตอย่างนี้
ย้อนกลับไปเรื่องน้ำหนักครับนนท์นนท์บอก weight นี้คุมไม่ได้เยอะแสดงว่าก็ต้องชก weight นี้อีกนาน เพราะว่า
ก็ได้อีกนานพี่เพราะว่าเวทเนี่ยในล่าสุดไฟล่าสุดที่ผมต่อยที่ผมบอกว่าผมลดสิบสี่โลครับ ไฟล่าสุดผมทำไปอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองกว่าครับ ที่ว่าผมค่าน้ำไม่ผ่านรอบแรกแล้วน้ำหนักผมลงเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสองกว่า ผมไปกินน้ำขึ้นมาครับ
สำหรับแฟนมวยที่อยากให้ไป flyweight รอก่อน
ก็ไม่น่าจะ ยากครับพี่ยากเพราะว่าหนึ่งเลยสรีระเราเสียเปรียบชาวต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะไปบวกกับ ช้ำหนักกี่วันต่อยวันหนึ่งอะพี่เราเสียเปรียบแน่นอนเราเสียเปรียบแน่นอนครับ
จากรู้มุมมอง อาจารย์ฉายนิดหนึ่งเนาะคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืน face off กับอาลีฟมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาลีฟ ส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนกับว่าสนุกมากกันถ้าได้เจอกัน
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ต่อยมันแล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลย ว่ามาจากไหน ครับไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวแล้ว
อืม
แต่แค่ผมไม่ผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามาจากไหนชื่ออาลีฟอะ แม้ทางต่อมต่อยมวยห้ายกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามาจากไหนแต่คำว่าเก่งไม่กลัวเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะกับผมอะขอทำฟอร์มให้มันดีกว่านี้
อืม
ในฟอร์มการชกไฟล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ถ้าถามให้ผมไปชิงแชมป์กับอาลีฟผมขอชิงแชมป์กับคนที่เขาคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมา น่าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งตาม
อืม
ผมไม่เกียจวิ่งตามพี่พุ่งตรง
อืมงั้นถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรามาดานน่าจะเดือดกว่า
ใช่ครับของใครก็ได้ที่เป็นฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอ่ะ
อืม
สมมุติถ้ามีชิงแชมป์เฉพาะกาลรามาดานกับอาลิฟเจอกันนะสมมุตินะ
ครับ
แล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วคนชนะมาเจอคุณถ้าวันนั้นอาลิฟชนะเราก็พร้อมรับอาลิฟ
ใช่ผมว่าพร้อมอยู่แล้วพี่ผมมัน จริงๆแล้วนักมวยมันต้องให้เกียรติกันนะพี่ซึ่งกันและกันแล้วไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อการสัมภาษณ์มัน ไม่ได้มีการให้เกียรติกันเก่งไม่กลัว ผมก็ไม่ได้กลัว ผมไม่ต้องให้การผมในเมื่อไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติกลับแค่แค่นี้เองครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกผู้ชายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามฟอร์มการชกล่าสุด มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมอะผมพุ่งตรง
ให้ไปทำฟอร์มมาก่อน
คือคนดูทั่วทั่วโลกเขารู้ไงพี่คนดูทั่วโลกเขารู้แล้วว่า มันเหมาะไหมแล้วไฟในในไฟนั้นน่ะ มันชนะสามเสียงอะผมว่ามัน มันไม่โอเค วันนั้นเนี่ยผมมองสายตาผม วันที่คู่ต่อสู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมยังมาแสดงความดีเขาเลยผมบอกว่าคุณชนะนะ เพราะนั้นผมไปดูนี่ ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีอยู่แล้วใช่ครับ
เอาท้ายนี้นะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงทางดิบาร่าหน่อยฮะคู่ชกเรา
ก็ฝากถึงเดเบล่าครับผมก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนไว้สี่ตุลานี้ครับผมก็ เดี๋ยวรู้เลยครับว่าเกมการชกในวันนั้นเป็นไงก็ วัดกันบนเวทีครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่สี่จะเกิดอะไรขึ้นเราไปวัดกัน บนเวทีแล้วก็ เพราะว่าบนเวทีนี้คุณกับผมแค่สองคนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาวอิตาลีกับชาวไทยใครแน่กันครับ
นั่นไง
นั่นนะเอาเชิญชวน เอฟ ซี หน่อยฮะขอไปจับฉาย
ก็วันที่สี่ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ของพระจันทร์ฉายแล้วก็ เอฟ ซี ของค่ายมวย พี เค ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็แชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับโชคดีครับ
มั่นใจเจอกันสองนาฬิกา